ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoiสัญจร Channel ครับ มื้อนี้ Naihoiสัญจรมาที่บ้านละท่ายตำบลละท่ายอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้พามาเบิ่งงัว อ่าแม่ท้องลูกกระทบใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องใส่บิ๊กๆครับ เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoiสัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันครับ ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อชื่อหยังเนาะครับ
ชื่อเหรียญชื่อเอฟครับ
พ่อเอฟเนาะอ่าอยู่บ้านละไทยเนาะครับเนาะ
ครับ อยู่บ้านละท่าหมู่แปด
อ่าโอเคมื้อนี้มีจักโตคุณพ่อ
มีอยู่สี่โตครับ
สี่โตเนาะ ตอนนี้อยู่อยู่นี่
อยู่นี่สองอยู่
สอง อยู่ฝั่งพุ่นอีกสองบ่พ่ออ่าโอเค
ครับอยู่นี่
อ่าเดี๋ยวเบิ่งตัวแรกก็เลยคุณพ่อตัวนี้รายละเอียดเป็นจังไดคุณพ่อ
เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยว
อ่างัวตัวนี้ครับท้อง
ว่าตัวนี้มี <coughs> ท้องหกเดือนกับสิบเอ็ดมือ
หกเดือนกับอีกสิบเอ็ดวันเนาะ
ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่าพอ เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดเนาะคุณพ่อเนาะ
มีกับใบมีหลอดครบเรียบร้อย
อ่าโอเคเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วคุณพ่อ
ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้องเนาะ เป็นงัวลูกกระทบใส่ใหญ่เนาะคุณพ่อ
ครับ
ท้ายนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ท้ายสูงร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าครับ
อ่าร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะครับ
ครับ
โอเคก็คือตัวทองประกันทองกันเนาะพ่อเนาะ
ประกันเรียบร้อยเบิดประกันท้องประกัน
อ่าโอเค
ทุกอย่าง
ประกันทุกอย่างเนาะ
ประกันตำหนิประกันท้อง
ตำนี้โอเค อ่าเดี๋ยวเบิ่งนี่ครับผมเป็นงัวโครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องใส่ใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยเบิ่งยืนยืนเทียบกับคุณพ่อเกือบเกือบท่วมหัวครับพี่น้อง เป็นงัวลูกกระทบครับโบดครบเครื่องเนาะพ่อเนาะ
ครับครบเครื่องครับ
อ่าโบดอ่าเบิ่งหน้าตาด้วยครับเชื่อง
เป็นงัวเชื่องเชื่องดีฮะ
อ่าเดี๋ยวเนี่ยครับผม เจอกันบุถึงสามนาทีครับจับใบได้พี่น้องนี่ครับเบิ่งหน้าตาก็สวยครับพี่น้อง ขอบหูดำโบดจัดๆเลยครับพี่น้อง นี่เบิ่งแข้งขาเพิ่น แข้งขาก็ดีเนาะพ่อ
ครับดีเบิดทุกอย่าง
นี่ครับผมขาหน้าเพิ่นโบดจัดๆเลยครับขาหลังก็สวยครับ จุดเด่นของเพิ่นครับเป็นงัวโครงสร้างใหญ่พี่น้องแล้วก็แข้งขาดีครับขาใหญ่ทั้งขาหน้าขาหลังเลยพี่น้อง นี่ครับผมเบิ่งขาหลังเลยพี่น้องโอ้ใหญ่แห้งครับ นมดีสีเต้าเนาะพอเนาะ
น้อมสีเต่า
อ่าโอเคนี่ครับเบิ่งน้ำลางเบิ่งพี่น้องโอ้น้ำลางน้ำไตวันนี้สวยงามเลยครับ ไล่มาจากเล่านมจนหอด แผงข้อหนาเลยครับพี่น้องนี่แต่ว่าเพิ่นจะมีลายด่างหน่อยๆเนาะพอเนาะ
ครับมีนิดนึง
อ่าโอเคแต่ว่าโดยรวมก็คือบ่มีตำหนิสีแดงดี เบิ่งตะหนอกครับตั้งๆเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งถ่ายเพิ่นครับ อ่ะพี่น้องเป็นงัวไทยใหญ่ครับกกหางกันใหญ่ครับเครื่องดำ นี่ครับปุ่มหางนี่ยาวถึงพื้นครับ นี่ครับผมเบิ่งเด้อกกหางเพิ่นใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับผมเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับผม ยืนจัดท่าสวยงามครับ คุณพ่อเปิดไว้หลายปันไดตัวนี้
เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นเนาะ
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้องราคาหนาคอกคุณพ่อต่อต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อต่อรองได้ครับ ต่อรองได้
อ่าต่อรองได้อ่าผู้ใดมักนี่ครับผมแม่ ท้องใหญ่ๆครับท้องหกเดือนเอาไปเลี้ยงอีกสามเดือนก็ได้กินน่องครับพี่น้องเอาไปลุ้นกันท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ได้หกเดือนกับอีกสิบเอ็ดมื้อครับ ลูกตัวที่สามน้ำท้องเด้อครับประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่างครับ ถ่ายสูงร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรครับผมพี่น้อง นี่ครับผู้ใดแนมหางัวใส่ใหญ่เขาคอกเขาฟาร์มครับตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเด้อพี่น้อง อ่ะมักกะมาเบิ่งได้ครับตัวจริงบ้านละท่ายตำบลละท่ายอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับเปิดอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทถ้วนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
อ่ะต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้อง อันนี้เป็นตัวแรกของเพิ่นครับผมแม่แก้วเนาะ
นางแก้ว
ซื้อเพิ่นนางแก้วอ่าโอเคนี่ตัวแรกของขอกพ่อเอฟครับ นี่ครับผม อ่าตัวที่สองครับผมของคอกพ่อเอฟเพิ่นครับผมนี่ครับผม เป็นงัวสาวเนาะครับเนาะ
พ่อสาวครับ
คุณพ่ออายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้สิบสี่สิบห้าเดือนนี่แหละ
สิบสี่กับสิบประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนเนาะอ่าโอเคเป็นงัว
ครับ
อ่าสีแดงดีครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนอันดับแรก นี่ครับผม
หยุดหยุดหยุดลูกบัง
งัวเพิ่นพึ่งได้มาเนาะยังบ่ทันเชื่องปานใดคุณพ่อ สีแดงเข้มๆเลยพี่น้องตัวนี้ ขอบหูดำครับพี่น้อง งัวมีตำหนิอยู่บ่คุณพ่อตัวนี้
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีเนาะท้ายนี่ประมาณเท่าไหร่คุณพ่อ
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะอ่ะความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับสาวไก่ผสมเด้อพี่น้อง เลี้ยงอีก สี่ห้าเดือนก็ได้ผสมแล้วครับ หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นถ้างัวสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะนี่เบิ่งเด้อน้ำลางก็สวยครับแต่ว่างัวบ่อยากเข้ากล้องเด้อพี่น้องตัวนี้ เป็นงัวสาวครับ นี่ครับผมผู้ใดแนมหางัวสาวเข้าคอกครับ เอาไปเลี้ยง เนี่ยตัวนี้ครับผมสีแดงดีครับขอบหูกระดำพี่น้อง นี่ครับแข้งขาก็ดีครับเล็บดี เดี๋ยวจะพาเบิ่งน้ำไตเพิ่นเด้อ นี่น้ำไตสวยงามเลยครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเหลี่ยมตัวเพิ่นครับด้านกว้าง โดยรวมถือว่าสวยครับ เป็นตัวที่สองของของพอเอฟครับผม อ่าถ่ายร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะพอเนาะ
ว่าเราสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวนี้ก็คือบ่มีตำหนิเนาะพอ
ครับผมมีตำหนิ
อ่า นี่ครับ เท่าที่จุดเด่นที่เห็นก็คือเม็ดสีเนาะพอ
ครับ
แล้วก็แข้งขาขานี่ถือว่าใหญ่ครับ นี่ครับผมตัวนี้สาวน้อยไอสาวไก่ผสมครับพี่น้องอายุ
หัวขาดน้ำเลี้ยงอยู่
สิบห้าสิบหกเดือนครับอยากสีขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงครับแต่ก็บ่ถือว่าจอยสูบนะพอเนาะ
ครับ
อ่านี่ เบิ่งถ่ายไว้เด้อพี่น้องนี่เครื่องดำครับ อ่านี่เบิ่งปุ่มหางเพิ่นครับพี่น้องถือว่ายาวอยู่ครับพี่น้อง พอตัวนี้เปิดหน้าคอกไว้หลายปานใดครับ
เปิดหน้าคอกล้อเอ่อ สี่สิบเจ็ดครับต่อรองได้
ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่าต่อรองได้ครับสำหรับสาวไก่ผสมตัวนี้ ถ่ายร้อยสี่สิบเจ็ดครับอายุสิบห้าสิบหกเดือนครับเอาไปเลี้ยงอีกจักหน่อยก็ได้ผสมแล้วพี่น้อง ผู้ใดแนมหางัว สาวไก่ผสมครับตัวนี้เปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับเป็นตัวที่สองของคอกพอเอฟครับผม นี่ครับผมผู้ใดมักกะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรรายละเอียดการติดต่อของพอเพิ่นให้ไว้บนหน้าจออีกเทื่อนึงด้วยครับพี่น้อง อ่านี่ครับเป็นตัวที่สองของคอกเพิ่นครับเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับต่อรองได้ครับพี่น้อง อ่านี่เป็นรายละเอียดของตัวที่สองของคอกคุณนะครับเด้อนี่ครับผมอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งรอบๆอีกเทื่อนึงครับ นี่ครับหน้าตาสวยครับพี่น้อง สีแดง นี่ครับแผงคอย่นๆเลยครับ นี่ครับผมอ่าเบิ่งมุมนี่เด้อ จะแดงเข้มเลยครับมุมนี้ นมกะซีเนาะพอเนาะ
นมซีครับ
นมซีเนาะอ่าโอเคนี่เป็นตัวที่สองของคอกเพิ่นครับ รายละเอียดกับประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องเป็นตัวที่สามครับผมของคอกพ่อเอฟเพิ่นครับผมนี่ครับเป็นตัวนี้เด้อ เป็นงัวสาวเนาะพ่อเนาะ
งัวสาวครับ
อายุจักเดือนล่ะครับ
สิบสี่เดือนครับ
อ่าอายุสิบสี่เดือนเนาะอันนี้เพิ่นหัวโหลนจากการเฮ็ดเขาบ่พอ
บ่บอกหลอนธรรมชาติ
อ๋อโหลนธรรมชาติเลยนี่ครับผมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวสูงครับพี่น้องแต่ว่างัวอยากขาดน้ำเลี้ยงในจักหน่อยเนาะพอ
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวโบดครบเครื่องเด้อพี่น้องนี่เบิ่งหน้าแข้งหน้าขาเพิ่น ตัวนี้อายุสิบสี่เดือนเนาะพอเนาะ
ครับสิบสี่เดือนครับ
ความสูงเด้ครับประมาณเท่าไหร่เนาะถ่ายเพิ่น
ร้อยสี่สี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดซ้ำกันกับตัวแรกเนาะ
ต่อ ต่อก็แม่ตัวแรก
เรทความสูงจะใกล้ๆกันครับกับตัวแรกครับไอ้ตัวกับตัวที่สองครับพี่น้องโทษที่ครับพี่น้อง ความสูงนี่จะอยู่ที่ร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรได้ครับถ่ายเพิ่นเป็นงัวโบดครบเครื่องครับโบดจัดๆเลยพี่น้องนี่ครับผม งัวจากตื่นในจักหน่อยเนาะ
เพิ่งได้มา
อ่าเพิ่งได้มาเนาะ
ครับ
อายุสิบสี่เดือนเนาะพอเนาะ
ครับสิบสี่เดือน
อ่านี่ครับเบิ่งเบิ่งแข้งขาเพิ่นเด้อเป็นงัว
นมซีบ่มีตำหนิ
อ่านมสีเต่าบ่มีตำหนิ อ่าตามพอเพิ่นแจ้งครับพี่น้อง เป็นงัวที่ว่าจะสูงไปหนาเนาะพอ
ครับ
อ่าอ่านี่เบิ่งเบิ่งแข้งขาเบิ่งแข้งขานี่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับผม กำลังเหลื่อมๆเลยครับ นี่ครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ่งด้านหลังเพิ่นเด้อพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นอ่ะเครื่องดำครับพี่น้อง นี่ครับผมปุ่มหางนี่โอ้หลายแห้งพี่น้องลามเกือบหอดพื้นครับ นี่ครับผม อยากตื่นกล่องในจักหน่อยเด้อครับ นี่ครับตะนอกกับตั้งๆครับตะนอกตั้งครับงัวงัวแม่สาวตัวนี้ นี่ครับน้ำล่างก็ถือว่าสวยงามครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นตัวที่สามของคอกพ่อเอฟเป็นครับผม ผู้ใดแนมหางัวสาวไก่ผสมครับ อายุสิบสี่เดือนครับตัวนี้ก็อีกทางเลือกหนึ่งครับ ของคอกพ่อเอฟเป็นครับ ตัวนี้พ่อเปิดไปหลายบันไดครับนี่
เปิดไปสี่สิบสี่ครับ
สี่หมื่นสี่พันเนาะ
ต่อรองได้
อ่ะต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้อง เป็นตัวที่สามของคอกพ่อเอฟเป็นครับ เปิดไว้สี่หมื่นสี่พันบาท ราคาหน้าคอกต่อรองได้ครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีทั้งหมดสามตัวครับคอกเพิ่นครับผม ตัวแรกนี่เป็นแม่ใหญ่ครับแม่นี่ ที่แจ้งรายละเอียดไปข้างต้นก็คือท้ายร้อยห้าสิบห้าเส้นเนาะพอเนาะท้อง เค เอฟ สามหนึ่งได้หกเดือนกับอีกสิบเอ็ดมื้อครับพี่น้อง ลูกตัวที่สามน้ำทอง ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้อง นี่ครับตัวแรกของของพ่อเอฟเพิ่นครับ ส่วนตัวนี้ครับตัวที่สองครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็คืออายุสิบห้าสิบหกเดือนเนาะพอเนาะ
ห้าเดือน
อ่าสิบห้าเดือนเป็นสาวไก่ผสมครับ นี่ครับผมลำตัวยาวๆขายาวๆพี่น้องขาใหญ่ๆครับน้ำรางสวยๆครับ ตัวนี้ถ่ายร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรครับงัวบ่มีตำหนิเด้อพี่น้อง นี่ครับหน้าคอกเปิดสี่หมื่นเจ็ดพันเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่ะตัวที่สองของเพิ่นครับนี่ครับรอบๆตัวครับ เปิดไว้สี่หมื่นกับเจ็ดพันบาทครับสาวไก่ผสมผู้ใดแนมหาสาวไก่ผสมเขาคอกเขาฟาร์มนะครับเอาไปเลี้ยง พัฒนาสายพันธุ์ของเจ้าของครับ อยากได้พ่อใดก็ใส่เอาครับพี่น้องนี่ครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวที่สองของคอกพ่อเอฟเพิ่นครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายตัวที่สามครับ เป็นสาวไก่ผสมคือกันครับ ตัวนี้อายุสิบสี่เดือนเนาะครับพอ
สิบสี่เดือน
อ่าสิบสี่เดือนท้ายร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรคือกันครับ ตัวนี้จะเป็นงัวโบดครับผมครบเครื่องเด้อพี่น้องขอบหูดำขาหน้าแข้งหน้าขาดำครับผม ปุ่มหางถือว่าหลายครับพี่น้อง ลามเกือบหอดพื้นครับ อ่าเบิ่งเครื่องเพิ่นเด้อครับพี่น้องอ่าตัวนี้เป็นตัวที่สามครับผมรายละเอียดก็ติดตามแจ้งไปครับ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรอายุสิบสี่เดือนงัวบ่มีตำหนิเนาะพอเนาะ
ครับผมมีจำนี้
ตัวนี้หนาคอกเปิดไว้สี่หมื่นสี่พันบาทครับพี่น้อง
สี่หมื่นสี่พันบาทต่อรองได้
อ่าต่อรองได้นี่เป็นหัวโลนธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่ครับผมหน้าตาเพิ่นสวยงามครับพี่น้องอ่าคุณปอฝากเบอร์โทรน้ำแน่ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสองเนาะครับเนาะพ่อเอฟบ้านละท้ายเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าผู้ใด สนใจจะมาเบิ่งตัวจริงก็โทรเข้ามาหาพ่อเพิ่นได้ครับผมเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดเบอร์โทร แล้วก็ Facebook ของเพิ่นไว้ให้อีกเทื่อนึงครับอยู่ที่บ้านละท้าย
หมู่แปด
หมู่แปดเนาะตำบลละท้ายอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เนี่ยครับเขามาเบิ่งตัวจริงได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับได้เลยได้ทุกเวลา
อ่าโอเคครับได้เลยครับ ติดต่อเพิ่นได้ครับพี่น้องอ่าเหมือนเดิมครับอ่าฝากถึงพี่น้องครับท่านใดที่จะโปรโมทงัวหรือจะให้ไปทายงัวครับ ติดต่อเขามาได้ครับเบอร์ที่ ศูนย์แปดเจ็ดสี่สี่เก้าแปดสามสามหนึ่งครับหรือว่า Facebook หรือว่าเพจ Facebook ชื่อว่า Naihoi สัญจรครับไปให้ฟรีครับบ่มีค่าใช้จ่ายครับ สำหรับมื้อนี้อันดับแรกขอบคุณคุณพ่อเอฟครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ จบไปเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ